เวียดนามถึงกับหูตาสว่าง เมื่อทัพตบลูกยางสาวไทยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม สามารถแบ่งเซตจากยอดทีมอย่างญี่ปุ่นไปได้ถึง สอง เซต ในเกมที่ไทยพ่ายให้กับญี่ปุ่นไป สามต่อสอง อย่างสุดมัน งานนี้เวียดนามยอมรับ ต่อให้มี ห้า ตู้เย็นก็ไม่น่าจะได้แชมป์ สี่ เกม เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Touch Studio ครับ โอ้โห ตอนนี้นะครับต้องบอกว่าท่ามกลางบรรยากาศการเมืองที่ร้อนระอุนะครับ ก็ยังคงมีเรื่องราวดีๆให้กับแฟนๆกีฬาอย่างเราๆนะครับ ได้ชื่นใจกัน เมื่อทัพตบลูกยางสาวไทยนะครับ ที่ในการแข่งขันวอลเลย์บอล วี เอ็น แอล สัปดาห์แรก พวกเธอนะครับจะทำผลงานได้ไม่สู้จะดีนัก ก่อนที่จะพลิกกลับมาคว้าชัยชนะในเกมสุดท้ายกับฝรั่งเศส แล้วในการแข่งขันของสัปดาห์ที่สองนะครับ ที่ไทยเราจะต้องเปิดสนามพบกับทีมแกร่งที่ยังไม่เสียเซตในรายการนี้อย่างทีมชาติญี่ปุ่น ซึ่งก่อนการแข่งขันนะครับ ทางชาติชุออนหรือว่าบุมบิมที่สลัดอาการบาดเจ็บนะครับ หลังจากที่ในสัปดาห์แรกไม่ได้เดินทางไปกับทีมนะครับ เนื่องจากว่าได้รับบาดเจ็บ แต่ว่าบุมบิมนะครับ ตอนนี้ก็ได้สลัดอาการบาดเจ็บติดทีมมาร่วมแข่งขันด้วยโดยที่ก่อนการแข่งขันนะครับ ทางบุมบิมก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อ พูดถึงเป้าหมายในการแข่งขันกับทีมชาติญี่ปุ่น โดยที่เธอนะครับบอกว่าทีมชาติไทยจะพยายามทำให้ได้อย่างน้อยหนึ่งเซตจากทีมชาติญี่ปุ่น แล้วจากคำให้สัมภาษณ์ของบุมบิมที่บอกว่าจะคว้าหนึ่งเซตให้ได้จากทีมชาติญี่ปุ่น ก็อาจจะทำให้แฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามบางคนนะครับ รู้สึกว่าเป็นคำพูดที่เกินจริง บางคนก็บอกว่าเธอโม้ไปหน่อยแต่ว่าใครจะเชื่อล่ะครับว่าสิ่งที่ชัชชุออนพูดมันจะเกิดขึ้นจริงๆ เมื่อในการแข่งขันกับญี่ปุ่นนะครับ ในสัปดาห์ที่สอง เปิดเกมมาก็เป็นทีมชาติไทยนะครับ ที่ออกนำญี่ปุ่นไปถึง สอง เซตรวด ก่อนที่ในเกมที่เหลือนะครับ ก็เป็นทางญี่ปุ่นที่กลับมาได้นะครับ พลิกแซงเอาชนะไทยไป สามต่อสอง ซึ่งถึงแม้ว่าเกมนี้นะครับ ไทยจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ แต่ว่าผลงานที่ออกมานะครับ ก็ต้องบอกว่าไทยเราทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เรียกว่าลบคำสบประมาทของคนบางคน ที่บอกว่าชัชชุออนพูดเกินจริง ไปได้อย่างสะใจ และแน่นอนว่าเมื่อไทยเราทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแบบนี้นะครับ ในเกมกับญี่ปุ่นเนี่ยก็ต้องบอกว่าชาวเวียดนามถึงกับหูตาสว่างนะครับว่าไทยเล่นได้ดีขนาดนี้ ดังนั้นต่อให้มี ห้า ตู้เย็นก็ไม่น่าจะแย่งเหรียญทองจากไทยไปได้ เอาละครับว่าแล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมว่าเรามาฟังความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามกันเลยดีกว่านะครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับผลงานของทีมชาติไทยนะครับ ที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ถึงแม้ว่าจะแพ้ญี่ปุ่นไป สามต่อสอง เซต เราจะมาที่ความคิดเห็นของชาวเวียดนามคนแรกเลยนะครับ โดยที่คนแรกก็กล่าวไปว่า เมื่อเห็นทีมวอลเลย์บอลไทยเล่นแบบนี้ เราจะเห็นได้ว่ามันยากมากที่เวียดนามจะเอาชนะไทย ดังนั้นเราจึงควรมีสัมมาคารวะ ไม่กดดันนักกีฬา และอย่าคาดหวังมากเกินไป เพราะว่าการคาดหวังมากเกินไปจะนำไปสู่ความผิดหวัง ในขณะที่ชาวเวียดนามคนต่อมานะครับ คนนี้ก็มีการกล่าวไปถึง line up ของนักกีฬาทีมชาติไทยนะครับว่าแม้แต่ไลน์ รองของไทยก็เล่นดีนะ ถ้าหากว่าเจอกันในซีเกม หวังว่าเวียดนามจะพาเข้าเซตห้าได้ และด้วยความที่ก่อนหน้านี้นะครับ ดูเหมือนว่าทางสหพันธ์วอลเลย์บอลของเวียดนามจะออกมาแสดงความมั่นอกมั่นใจนะครับว่าในซีเกมปีนี้เวียดนามมีโอกาสคว้าเหรียญทองในกีฬาวอลเลย์บอลได้ เนื่องจากปีนี้นะครับมีทั้งตู้เย็นมีทั้งโฟทีไหนจะนักกีฬาคนอื่นๆที่มีพัฒนาการขึ้นมา แล้วจากการแสดงความมั่นใจของทางสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามนะครับ ก็เลยทำให้ความคิดเห็นต่อมาเนี่ยชาวเวียดนามคนนี้ก็กล่าวว่าที่ต้องถ่อมตัวก็คือสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนาม มันเป็นเรื่องที่น่าขบขันจริงๆ เพราะว่าสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามสร้างภาพลวงตา ตั้งเป้าหมายที่น่าขบขันสำหรับแฟนๆในซีเกมปีนี้ พวกเขากล้าประกาศว่าจะคว้าเหรียญทอง ยิ่งพวกเขาโอ้อวดมากเท่าไหร่ พวกเขาก็ยิ่งน่าละอายมากขึ้นเท่านั้น เมื่อต้องแพ้ แต่ว่าฉันรู้สึกว่าสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามไม่มีความละอายหลังจากการโอ้อวดมาหลายครั้ง เมื่อพวกเขาแพ้ พวกเขาก็จะถูกแฟนๆหัวเราะเยาะทุกที แต่ว่าใบหน้าของพวกเขาก็ยังคงไร้ความรู้สึก ความคิดเห็นต่อมานะครับ คนนี้ก็กล่าวถึงชัชออนในประเด็นที่ทางชัชออนก็แสดงความเชื่อมั่นนะครับว่าไทยจะคว้าเซตจากทีมชาติญี่ปุ่นได้ โดยที่คนนี้ก็กล่าวไว้ค่อนข้างยาวเลยนะครับว่า ขอแสดงความยินดีกับชัชออนที่รักษาสัญญากับแฟนๆเอาไว้ได้ แต่ว่าญี่ปุ่นก็ทำได้ดีมาก การแข่งขันวันนี้ยอดเยี่ยมมาก ส่วนไทยก็ยอดเยี่ยมเช่นกันสามเซตสุดท้ายเป็นของญี่ปุ่นจริงๆ ส่วนสองเซตแรกสาวๆญี่ปุ่นยังไม่ร้อนแรงเท่าไหร่ ต้องยอมรับว่าวันนี้ญี่ปุ่นมีแต่สาวๆที่เก่งที่สุด แล้วในเกมนี้ที่ชัชชุออนดูเหมือนว่าจะได้รับบาดเจ็บอีกนะครับ ก็เลยทำให้ความคิดเห็นต่อมาเนี่ยกล่าวถึงชัชชุออนว่าชัชชุออนกำลังเล่นดีในเซตที่หนึ่งและสอง แต่ว่าหลังจากเซตสามดูเหมือนว่าเธอจะได้รับบาดเจ็บอีก มาที่ความคิดเห็นต่อมาครับก็กล่าวว่าไทยเล่นแบบนี้เวียดนามคงจะไม่ได้เหรียญทองซีเกมแน่ แล้วจากความคิดเห็นนี้ที่เขาคิดว่าเวียดนามก็น่าจะไม่สามารถคว้าแชมป์ซีเกมได้ถ้าหากว่าไทยนะครับยังคงเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมแบบนี้ก็เลยทำให้ชาวเวียดนามคนต่อมาเนี่ยกล่าวถึงตรงนี้ว่าคุณไม่สามารถคาดเดากีฬาที่ใช้บอลลูกกลมๆได้มันเป็นไปได้ถ้าหากว่าทีมที่อ่อนกว่าจะเอาชนะทีมที่แข็งกว่าอย่างเกาหลีเนี่ยปีที่แล้วพวกเขาก็เล่นห่วยมากแต่ว่าก็ยังสามารถเอาชนะฝรั่งเศสไปได้ สามต่อศูนย์ กีฬามีเซอร์ไพรส์เสมอ แล้วจากความคิดเห็นตรงนี้นะครับที่เขาบอกว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ในกีฬาที่ใช้บอลลูกกลมๆนะครับความคิดเห็นต่อมาก็เลยกล่าวว่านั่นก็คงจะจริงแต่ว่าอย่าลืมว่าไทยยังคงแข็งแกร่งมาก มาที่มุมมองของชาวเวียดนามคนต่อมานะครับคนนี้ก็แสดงความมั่นใจนะครับว่าเวียดนามลงเล่นกับไทยโดยมีคู่ตู้เย็นและโฟทีปีนี้อาจจะมีเกมที่แตกต่างออกไป มันคือเกมกีฬาเราจะรู้ว่าผลการแข่งขันมันจะเป็นอย่างไรเมื่อถึงเวลาแข่งขัน แล้วจากมุมมองตรงนี้ที่แสดงความมั่นอกมั่นใจนะครับความคิดเห็นต่อมาก็กล่าวว่าผลมันก็ยังเหมือนเดิมนั่นแหละต่อให้มีห้าตู้เย็นเราก็จะต้องแพ้ แล้วในเกมที่เจอกับญี่ปุ่นมันจะมีช่วงที่ไทยพักบุ๋มบิ๋ม และด้วยความที่ในเกมกับญี่ปุ่นมันจะมีจังหวะที่ไทยนะครับพักบุ๋มบิ๋มแล้วก็บีมหรือว่าพิมพิชยานะครับออกมาจากเกมก็เลยทำให้ความคิดเห็นต่อมาเนี่ยกล่าวด้วยความไม่เข้าใจว่าทำไมไทยต้องเอาบีมกับบุ๋มบิ๋มออกด้วยฉันไม่เข้าใจจริงๆ แล้วจากข้อสงสัยตรงนี้ความคิดเห็นต่อมาก็กล่าวแบบติดตลกว่าก็ตอนแรกเนี่ยบุ๋มบิ๋มขอชนะญี่ปุ่นแค่หนึ่งเซตพอได้ตามเป้าก็เลยให้น้องๆลงเล่นบ้าง คนต่อมานะครับก็เลยเข้ามาให้ข้อมูลว่าบีมหมดแรงแล้วส่วนชัชออนก็บาดเจ็บ มาที่มุมมองของชาวเวียดนามคนต่อมานะครับนี่ถ้าหากว่าบุ๋มบิ๋มและพิมพ์ลงเล่นบางทีไทยอาจจะมีโอกาสที่จะชนะก็ได้ ความคิดเห็นสุดท้ายก็กล่าวว่าฉันขอชมว่าวันนี้ไทยเล่นดีมาก เอาละครับและทั้งหมดนี้ก็คือความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามนะครับที่พูดถึงผลงานอันยอดเยี่ยมของทัพตบลูกยางสาวไทยนะครับที่สามารถแบ่งเซตจากทีมชาติญี่ปุ่นทีมสุดแกร่งไปได้ เอาละครับและจากตรงนี้เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นหรือว่ามุมมองต่อเรื่องราวเหล่านี้นะครับไปในทิศทางไหนกันบ้างยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นหรือว่าแชร์มุมมองแลกเปลี่ยนกันได้อย่างเต็มที่เช่นเดิมเลยนะครับแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็จะต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ